สวัสดีครับ อยู่กับผมทิวลี่ทวินสองชิ้นสองบาทนะฮะ วันนี้ก็อยู่เกม Minecraft นะครับผม ก็อยู่กับเซิร์ฟปีโป้ จะมาสอนวิธีการสมัครนะฮะ อย่างแรกก็พิมพ์ register นะครับผม แล้วก็ใส่ pass เช่น อย่างนี้ อย่างนี้ นะครับผม ก็จะได้ของมา กด เอ่อ กดออกเข้าใหม่ก่อน แล้วของจะไม่หายนะครับ ก็ใส่ login pass เดิมนะครับ โอเค เซิร์ฟนี้หลักๆก็มีแค่แจกของ นี่ครับ ก็ ก็ตามนั้นนะครับผม
ตามนั้นนะครับตามนั้นตามนั้น
อันนี้เป็น เอ่อ ซื้อเบ็ด ตกปลาแลกเงินนะครับผม ก็เซิร์ฟนี้ก็ต้องสร้างบ้านนอกเมืองนอก spawn ถ้าจะสร้างสร้างตรง home zone อันนี้ก็เป็น เอ ที เอ็ม นะครับผม นาทีละสามสิบบาท เก้าสิบทู ตอนหลังมีของแถม เช่นบล็อกเพชรอะไรพวกนี้ ตามๆกันไปนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นยาแข็งแกร่ง ข้างในก็เป็นซอมบี้ ได้ตัวละ หนึ่งถึงสิบบาท เซิร์ฟ reload นะครับ ตอนนี้เซิร์ฟ reload เออ และถ้า reload เสร็จก็ใส่เหมือนเดิม ไม่จำเป็นต้องกดออกเข้าใหม่นะครับ โอเค ตรงนี้ก็ผ่านมาแล้ว ต่อไปก็ หิน protect นะครับ กันเกรียนตีบ้าน อันนี้ก็คือแอดมินนะ แอดมิน หิน protect emerald ore สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดนะครับ เว็บใหญ่แมงมุม ก็ ยี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นเตาเผาแบบไม่ต้องเผา มันจะมีไฟขึ้นเลยครับ แต่ห้ามเอาสิ่งของมาเผานะครับ สามเอ็ดคูณสามเอ็ด อันนี้ก็เป็นห้อง enchant สิบขวด พันแปด วิลแลบ ก็ enchant ได้ตามปกติฮะ อันนี้ก็เป็นเอ่อประตูวาร์ป อันนี้ผมไม่รู้ว่าไม่เคยเข้า หาเข้าเองนะฮะ เป็นช็อป ยังไม่เสร็จสมบูรณ์พอ เพราะเพิ่งเปิดเมื่อวานเองครับ ว่าเห็นอะไรก็ มาดูมาได้นะ ชั้นบนก็มีแต่ยังไม่ได้สร้าง เซิร์ฟก็มาดูนะ ต้องเข้ามาดูกันเอง วิธีจะไปสร้างบ้านใช่ไหม ก็ เข้าประตูเมื่อกี้ครับ แล้วเข้าก็หาดูแล้วกันครับ สร้างบ้านหนึ่งสร้างบ้านสองอะไรพวกนี้ ก็ หาเข้าไป เข้าไปเราต้องเดินออกจากเขตนะฮะ มันจะมีขึ้น แป๊บนึงนะ มันไม่ขึ้นนะพี่ มันจะขึ้นแถวนี้ฮะถ้าเป็นโปรเทค
ขึ้นแถวนี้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 
นะครับผม เป็นเสียงสะท้อนไมค์คนอื่นนะ เมื่อกี้ ก็หาตัดไม้อะไร แล้วแต่ ก็ให้หมวกมาก็ใส่ไป ตรงนี้ตัดยังไม่ได้ ก็คือเนี้ยยังอยู่ในเขตอยู่ ตัดได้เมื่อไหร่ก็คืออยู่ตรงนั้นที่ตรงนั้น สร้างบ้านได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู เฮ้ย แหลก แหลกอย่างนี้ก็ ขอจบเลยแล้วกันนะ ขอขอบ